หลังจากที่ได้รถมาใหม่ครับ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาแต่งรถกัน อี พี นี้นะ เดี๋ยวจะแต่งอยู่ประมาณ สาม อย่าง มาดูอย่างแรก คันนี้ปัญหาคืออะไรรู้ป่ะ เวลาที่ผมจะขึ้นรถอ่ะมันขึ้นลำบาก เวลาจะขึ้นเนี่ยมันต้องอย่างเงี้ย จับอย่างเงี้ย แล้วมันสูงมากเห็นไหมแล้วมันต้องแบบ โอ้โห เนี่ย ลงลำบาก ผมก็เลยจะทำการติดบันไดไฟฟ้าครับ บันไดไฟฟ้าเขาก็จะตรงนี้ครับ เวลาเราปิดประตูใช่ไหมเขาจะหุบขึ้น เวลาเปิดประตูเขาก็จะเลื่อนลงมา เราก็จะก้าวสั้นๆ นี่เดี๋ยวพามาดูของกัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของกาบบันไดใช่ไหมครับ แต่พวกนี้ก็จะมีพวกขายึดนะครับ อันนี้ยึดข้างหนึ่งคู่นี้ก็จะเป็นเป็นมอเตอร์ไฟฟ้ามา ตัวนี้ใช้งานง่าย เวลาเปิดประตูเขาก็จะเปิดขึ้นมาเอง เวลาปิดเขาก็จะงับขึ้นไป แล้วเดี๋ยวพามาดูอีกหนึ่งอันที่เป็นจุดไฮไลท์ ตัวนี้มันก็น่าใช้อะปกติเราต้องใช้มือปิดใช่ไหมเราก็ต้องเปิดปิดนี้ แต่อันเนี้ยเราใช้ตรงนี้ได้ เรากดปุ่มนี้ปุ่มเดียวครับ ฝาท้ายปิดไฟฟ้าเลยอะเห็นไหมแล้วเวลาเราจะเปิดกดเข้าไปหนึ่งครั้งปุ๊บเขาก็เด้งออกมาเป็นไฟฟ้า หรือจะเปิดด้วยรีโมทนะฮะ กดสามครั้งหนึ่ง สอง สามอ่าอย่างเงี้ยเปิดขึ้นมาก็ได้ ก็ง่ายๆครับ แล้วก็มีสวิตช์ด้านหน้าด้วยนะ ซึ่งสวิตช์เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้ เราก็เอามาติดเข้าไปไว้ช่วงนี้ก็ได้ แล้วเราก็กดเอา ตัวนี้จะ sync กับระบบรถเลย เราแค่กดคลายล็อกสามครั้ง เขาก็จะปิดเองนะเดี๋ยวลองใช้รีโมทปิดนะ หนึ่ง สอง สามเนี้ยแค่นี้เอง ใช้รีโมทสั่งการได้ ใช้สวิตช์เดิมได้ เปิดปิดได้ เดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปติดฟิล์มกรองแสงฝั่งนู้นละ เดี๋ยวฟิล์มกรองแสงอะไฮไลท์เลยคันนี้ เดี๋ยวรถเป็นรอย แล้วก็เกลี่ยเสร็จปุ๊บ เงาอะเงาขึ้นทันทีครับ ดูหอมด้วย เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันต่อ แต่คลิปนี้ยาวหน่อยนะ ฝากดูกันด้วย